ถนนสาย สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ป้ายเตือนทางเอกเชื่อมทางโท ทางขวา ป้ายแนะนำสถานที่สำคัญ สีขาวและสีเหลืองต่างกันอย่างไร สีเหลืองคือเขตปลอดภัยทิศทางสวนทางกัน สีขาวคือเขตปลอดภัยทิศทางเดียวกัน ป้ายเตือนมีสิ่งกีดขวางแนะนำให้ขับชิดซ้าย แถบขาวดำช่วยให้มองเห็นขอบทางชัดเจน แถบขาวดำช่วยให้มองเห็นขอบทางชัดเจน ให้ขับขี่ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้ตรงไปเท่านั้น ป้ายเตือนแนวทางโค้ง บังคับให้เลี้ยวขวาเท่านั้น เส้นเตือนให้ทางรถทางหลักผ่านไปก่อน เส้นขาวทึบห้ามเปลี่ยนช่องจราจร เปิดไฟเลี้ยวก่อนเปลี่ยนช่องจราจรอย่างน้อย สามสิบ เมตร ขอบคุณที่กดติดตามครับ